สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการเกี่ยวกับมุมมองมูลการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับเกิดเป็นคนต้องมีความอดทนนะครับเกิดเป็นมนุษย์นะต้องต่อสู้นะถ้าเกิดเป็นคนไม่มีความอดทนเกิดเป็นมนุษย์ไม่ต่อสู้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันก็ไม่สมกับความเป็นมนุษย์นั่นเองนะมันคนส่วนใหญ่ถึงบอกว่าไม่อยากเกิดเป็นคนลำบากนะไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์ลำบากไปเกิดเป็นเทพเทวดานะในสวรรค์ดีกว่าสุขสบายนะครับ เช่นเดียวกันนะเขาบอกว่าเทพเทวดาบนสวรรค์เนี่ยนะเวลาจะหมดบุญนะก็รู้สึกเศร้าสร้อยนะ <laughs> กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยจะลำบากนะ แต่ถ้ามองในแง่ดีคือการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยได้สั่งสมบารมีนะเรียกว่าบารมีธรรมซึ่งผมได้พูดมาหลายคลิปแล้วนะว่าบารมีธรรมเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญนะครับถ้าไม่มีบารมีธรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะนะถอดถอนอวิชชานะพ้นไปจากสังสารวัฏได้นะมันเหล่าบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยที่มีความสุขสบายแต่ขาดบารมีเนี่ยนะก็ไม่สามารถนะที่จะ ศึกษาเข้าใจเรื่องของการทำงานของจิต นะแล้วก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยจึงเป็นชาติที่สำคัญด้วยนะเพราะว่า ความยากลำบากเนี่ยมันสร้างคนให้เข้มแข็งที่จิตใจนะร่างกายก็เหนื่อยทุกคนนะเวลาทำการงานก็เหนื่อยทุกคนนะแต่ว่าจิตที่เข้มแข็งเนี่ย นะจะเป็นสิ่งที่นำให้เกิดการกระทำดีทั้งหลายนะสั่งสมบุญกุศลทั้งหลาย สั่งสมบารมีทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเรื่องของจิตใจนี่สำคัญนะเรื่องของการฝึกจิตใจเข้มแข็งนี่สำคัญนะวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับทนไม่ได้ก็ต้องทน อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่นะในท่ามกลางวิกฤต นะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะต้องสร้างและสั่งสมบารมีธรรมให้มาก อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับนะเกิดเป็นมนุษย์จะให้สุขสบายตลอดเนี่ยมันไม่ใช่วิสัยของมนุษย์ นะอาจจะ ด้วยเหตุผลนี้แหละครับผู้คนเลยพยายามนะอยากจะไปเกิดบนสวรรค์นะบางทีก็นั่งฝันกลางวันนะโอ้อยากจะไปสวรรค์ แต่สวรรค์ไม่ได้ไปได้นะโดยการนั่งเฉยๆนะสวรรค์ไปได้ด้วยการสร้างบุญกุศลสั่งสมบุญกุศล นะแต่ว่าถ้าเรามองในแง่บวกคือตอนเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะนอกจากจะสั่งสมบุญกุศลได้ด้วยเนี่ยยังสั่งสมบารมีด้วยนะบารมีคือความเข้มแข็งของจิตใจ ซึ่งผมได้พูดไปแล้วนะมันท่ามกลางโลกใบนี้ ที่มันกำลังเกิดวิกฤตในขณะนี้ นะเกิดวิกฤตสาธารณสุขนะไวรัสกลายพันธุ์ นะจากอัลฟามาเบต้ามาเดต้ามานะโอมิครอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะนะที่เราจะสามารถอยู่ยืนหยัดได้ทนไม่ได้ก็ต้องทนอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ในท่ามกลางวิกฤต มันเรื่องของกำลังใจล้วนๆเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นกำลังใจต้องฝึกขึ้นมา เหมือนกับเรานั่งสมาธิอย่างเงี้ยหลายคนบอกโอ้นั่งไม่ได้นะนั่งแล้วมันเมื่อยมันปวดแข้งปวดขาปวดหลังอะไรประมาณนี้ ก็เพราะว่าขาดบารมีนะขาดวิริยะบารมีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องนะขาดขันติบารมีนะความอดทนอดกลั้นเนี่ย ซึ่งมันเกิดจากการฝึกสมาธินี่แหละนะถ้าจิตที่สงบ จิตที่มีสติต่อเนื่องจิตก็จะเป็นสมาธิก็มีความตั้งมั่นมีความสงบก็เรียกสมถกรรมฐาน เมื่อจิตมีสมถกรรมฐานเนี่ยนะเมื่อจิตสงบแล้วก็จะเห็นกลไกการทำงานของจิตได้ง่ายก็เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง มันก่อนที่จะเกิดสมถกรรมฐานนะหรือว่าจิตเนี่ยเป็นสมาธิเนี่ยมันต้องฝืนนะฝืนความฟุ้งซ่านฝืนความง่วงนะฝืนความ สงสัยทั้งหลายอ่ะนะให้จิตมันจ่ออยู่อารมณ์เดียวนะเช่นคำบริกรรมอะไรก็ว่าไปนะ ก็ให้จิตจดจ่ออารมณ์เดียวนะต้องใช้ความเพียรนะนี่แหละฮะต้องใช้วิริยะบารมี นะต้องใช้ความอดทนนะต้องใช้ขันติบารมี นะต้องทำอย่างต่อเนื่อง นะจนจิตเนี่ยนะเข้าสู่สมาธินะแล้วจากสู่สมาธิเนี่ย นะก็สามารถนะทำให้เกิดการวางเฉยก็เรียกว่าอุเบกขาบารมีนะวางเฉยต่อความ เจ็บปวดนะแข้งขานะ อะไรทั้งหลายนะวางวางอุเบกขา นะสุขทุกข์ที่มากระทบ นะก็วางเฉยเห็นไหมอุเบกขาบารมีเห็นไหม นะเมื่อนั่งได้แล้วจิตสงบแล้วเห็นไหมก็จะเกิดความเข้าใจว่าโอ้ผู้คนในโลกนี้ทุกข์ทุกข์มาอะไรทุกข์เพราะว่าจิตมันไม่สงบ นะก็ทำให้เกิดปัญญาบารมีนะถ้าเจริญวิปัสสนานะภาวนาไปแล้วเกิดปัญญาบารมีเห็นไหมก็สั่งสมปัญญาบารมีด้วยนะแล้วพอเห็นถึงผู้คนที่ทุกข์ จากความที่อ่อนแอในจิตใจไม่สามารถไปถึงการนั่งสมาธิทำสมถะแบบเนี้ย นะบางทีก็จะเกิดความเมตตาสงสารนะก็เจริญเมตตาบารมีเห็นไหมเพราะฉะนั้น การ ทำสมาธิเนี่ยถึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะแล้วจะทำได้ก็ต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน ศีลห้าศีลแปดเนี่ยก็ต้องมีศีลบารมีด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นแค่การนั่งสมาธิอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหมีบารมีเยอะแยะไปหมดละ นะทั้ง ศีลบารมีจะมาวิริยะบารมีขันติบารมี จะมาอุเบกขาบารมีปัญญาบารมี เมตตาบารมีใช่ไหม เอ่อก็มีบารมีเยอะแยะนะมีความเข้มแข็ง เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องสร้างขึ้นมานะถ้าไม่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นจิตที่อ่อนแอ นะข้างนอกนี่ เต็มไปด้วยวิกฤต ข้างนอกมีแต่เรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นข้าวของแพงเงินเฟ้อพุ่ง เศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมแล้วจิตมันฟุ้งซ่านคนเราจะแพ้ที่จิตนี่แหละ เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าจิตมันแพ้แล้วร่างกายก็แพ้ ถ้าจิตมันแพ้แล้วจิตมันอ่อนแอแล้วมันก็พาร่างกายนี้ไป ไปที่เสื่อมโทรมหมดอะ เช่นจิตตกเสร็จแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็คิดถึงทำร้ายตนเองนะคิดสั้นอะไรประมาณนี้ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดมาจากจิตที่อ่อนแอ แล้วไม่พยายามสร้างสั่งสมบารมีขึ้นมา ที่ผมเล่าไปแล้ว เอาแค่นั่งสมาธินี่แหละ ฝืน มีความเพียรต่อเนื่องได้ไหม มีความอดทนต่อเนื่องได้ไหม นะ มีความปล่อยวางวางเฉยต่อเนื่องได้ไหม นะ เจริญปัญญาให้เห็นนะ จริงๆมันไม่มีอะไร ถ้าจิตเข้มแข็งเนี่ย อะไรข้างนอกเปลี่ยนแปลงเราก็จะทนได้ เราก็อยู่ได้ นะครับ ก็บอกให้เกิดเป็นมนุษย์ต้องสร้างและสั่งสมบารมีทำให้มาก นะ ข้างนอกมันจะมืดมน ข้างนอกมันจะเจอเรื่องร้ายๆ เจอเรื่องแย่ๆ นั้นเป็นไปทั่วโลก นะ ทั้งวิกฤตสาธารณสุข วิกฤตเศรษฐกิจการเงิน เงินเฟ้อเนี่ยพุ่งสูงเกิดขึ้นทั่วโลก นะ แต่เกิดจิตเราสงบตั้งมั่นอยู่ได้ จิตเรามีพละกำลัง นะ มีบารมีธรรมเนี่ยอยู่ได้ นะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วแค่นั่งสมาธินี่แหละ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนั่งสมาธินะ กำหนดจิตให้มั่นคง นะ สร้างบารมีตัวเองขึ้นมานะ วิริยะบารมี ขันติบารมี อุเบกขาบารมี ปัญญาบารมี ศีลบารมี เมตตาบารมี นะ ก็สร้างขึ้นมา ทานบารมีนะ แล้วก็นะ มีอีกหลายข้อ นะ เช่นเรา เอ่อ เขาเรียกว่าเนกขัมมะบารมีนะ เช่นอยู่บ้านเรือนเนี่ยนะ พยายามงดการดูการเล่นอย่างเงี้ยนะ ก็บารมีก็สร้างขึ้นมานะ เมื่อบารมีสร้างขึ้นมาจิตมันก็เข้มแข็ง เมื่อจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวเนี่ยนะ ข้างนอกมันจะวุ่นวาย มันจะร้ายอะไรก็แล้วแต่ ก็เข้มแข็งสู้ไป แต่คนที่พ่ายแพ้ส่วนใหญ่เนี่ย คือข้างนอกโลกมันมืด วิกฤตมันมาเงี้ย จิตอ่อนแอมันก็ตามกระแสโลกข้างนอกไป พอมากๆเข้ามากเข้ากินไม่ได้ นอนไม่หลับก็ป่วย ป่วยนานๆเข้าเป็นซึมเศร้า ซึมเศร้าก็คิดสั้น คิดหาทางลัด เพราะไม่เข้าใจการทำงานของจิต ไม่เข้าใจกลไกการทำงานของจิตในวงล้อปฏิจจสมุปบาท ในแต่ละวันมันทำงานยังไง มันวนเกิดเป็นความทุกข์ ความทรมานอยู่ในจิตใจนะ วันแล้ววันเล่าเนี่ยนะ เป็นอาทิตย์เป็นเดือนน่ะ บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับมันเป็นความทุกข์ นะ ความเศร้าโศก ความ อะไรทั้งหลายอ่ะนะ ความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งหลายนะ ความไม่ได้ดังใจนะ มันก็ กลายเป็นความทุกข์อ่ะนะ ความทุกข์นี้มันก็ทำลายตัวเอง บางคนก็คิดสั้น หรือว่าตัดวงจรไปแล้วก็จบ มันไม่จบ ตราบใดอวิชชาไม่จบ มันก็หมุนอยู่ในสังสารวัฏ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เข้าใจก็ย้อนไปนะก็คือ ใช้การเจริญสติภาวนานะก็ใช้การสร้างบารมีนี่แหละที่ผมเล่าให้ฟังละศีลบารมีเป็นฐาน สร้างมีวิริยะบารมีขันติบารมีนะย้อนกลับไปในห่วงโซ่ปฏิบัตินะให้เจริญปัญญาบารมี นะเมตตาบารมีนะให้จิตมีกำลังนะเมื่อจิตโดดเด่นขึ้นมามีกำลังจิตเข้มแข็ง ข้างนอกจะเลวร้ายอะไรก็แล้วแต่นะจิตมีพละกำลังเข้มแข็ง นะก็สามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้ ทนไม่ได้ก็ต้องทนอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ในท่ามกลางวิกฤตนะเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องสร้างและสั่งสมบารมีธรรมให้มากถ้าเรามองอย่างเงี้ยก็แล้วเป็นโอกาสดี นะมองบวกให้เป็น นะก็ขอให้ทุกท่านได้สิทธิปัญญานะครับฟังวินัยก่อนแล้วก็เชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ